สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันตอนเช้าๆก็บรรยากาศดีๆเนาะ <coughs> เมื่อวานฝนตก วันนี้ก็เลยเดินออกมาดู เขา แดดก็เริ่มจะออกแล้วแหละพอดีตากล้องไม่อยู่ <laughs> ตากล้องไปส่งนักเรียนเนาะ ป้ายาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปดูเขาจักหน้อยเผื่อตรงไหนจะมีบ่อนรอยซ่อม ฝนตก ค่อนข้างแรงเมื่อวานนี้ ก็เลยเดินออกมาดูว่าตรงไหนจะได้พอซ่อมพอแซมอีกบ่ ถ้าตกแรงมาอีกจักหน่อยบัดทีนี้ก็จะรอไอ้นั่นแหละพี่น้องรอปุ๋ย เรามีเงินก่อนค่อยซื้อปุ๋ยมาใส่ ถามว่าเขางามไหมมันก็งามอยู่แต่ตอนนี้ น้ำยังไม่หลายเนาะ ถ้าจะเอาปุ๋ยมาใส่ก็กลัวมันแรงแล้วกลัวมันจะตาย ก็เลยว่ารออีกสักพักหนึ่ง พาพี่น้องมาดูบรรยากาศตอนเช้าๆด้วย เขาก็งามโดนฝนก็งามแต่ว่าหญ้าก็หนา หญ้าก็หนาหนานี่โอ้ จักสิเฮ็ดยังไงก็หญ้านี่ทั้งหญ้าแพทย์หญ้า ผักบุ้งต้นกระจีบ หญ้ากระจีบก็หลาย อันนี้นำคะนาเดี๋ยวไว้ให้ยาวเดี๋ยวจะมาตัดให้งัว พอดีแหละตากล้องมาก็จะได้ไปออกไปตัดหญ้าแล้ววันนี้เพราะว่า หญ้านำ คอกที่ปล่อยให้เขาไปเลี้ยงไม่มีหญ้าแล้วเนาะหมด อ้อมขังอ้อมเอวเขาก็หวานหมดแล้ว ไม่มีที่เลี้ยงแล้วจ้ะก็ต้องเอาเขา คอกลวดที่ อยู่อีกทีหนึ่งอะเนาะ จะได้ไปเกี่ยวหญ้านอกที่ไห่เขานี่ หญ้าข้างบ้านก็ ยังไม่ค่อยงามเท่าไรยังยาวยาวก็ยาวบ่อนมีตัดก็มีเดี๋ยววันนี้จะเริ่มลงมือ หาบ่อนตัดได้ตัดแล้วจ้ะ ไปหาหญ้านอกก็โอ้เสี่ยงเสี่ยงก็เข้าฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ต้องดูดีๆเลยแหละ ไม่งั้นตัดหญ้าที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้ามาให้งัวกินนี่โอ้โห เรียบร้อย มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆ เขาก็พอได้อยู่งามอยู่แต่ว่า ได้ซ่อมหลาย ตรงไหนเป็นเวิ้งๆนะเพิ่งจะขึ้นได้เพิ่งจะขึ้นประมาณสักข้อมือหนึ่งหวานทับหลังลงไปอีก จักนกจักไก่ โอ้ยหลายแท้ๆนกก็ได้ เดี๋ยวตากล้องมาก็จะไปพาไปกันไปหาหน่อไม้อีก หาหน่อไม้ป่าแหละค่ะนี่เพราะว่าหน่อไม้ตรงนี้ยัง ไม่ทันออกแต่ว่ามองๆดูน่ะจะมีสักหน่อสองหน่อแล้วพอได้แกง พามาดูบรรยากาศวันนี้จะตกไหม มาดูข้าว โอ้ ตรงนู้นน่าจะได้ซ่อมอยู่ เป็นเวิงๆ แต่ว่าไปดูเมื่อวานนี่มันยังขึ้นอยู่นะ พอได้อยู่ แต่ต้องรอให้เขายาวพร้อมกัน <laughs> ข้าวป้ายาเป็นสองชั้นสามชั้นเลย <laughs> วันตรงจังหวะก็แล้งพอดี ก็เลยไม่ค่อยอยากจะขึ้น ขึ้นก็ขึ้นห่างๆ เนาะ แต่ว่า กระทงนี่ขึ้นหลายอยู่นี่ หนา หนาตึ๊บเลย ตรงนี้ก็เป็นตะกร้าก็พอดีแหละ เดี๋ยวพอมีน้ำก็จะถอนแถวๆ นี้แหละ ไปซ่อมไปแซม ไฮ่นี่ก็จะโอเคอยู่ อันนี้ไม่ต้องได้ซ่อมเลยไฮ่นี่ เพราะว่าขึ้นมาแล้วพอเสมอกันแล้วก็งาม รอแต่ปุ๋ยก็ยาแล้วเนี่ย จะกำจัดยังไงเนี่ย <laughs> หลายแท้ๆ มันขึ้นก็ขี้งัวที่เอามาใส่ก็ไม่รู้ หลายหลาย หญ้านา เป็นหญ้าแพทย์เนาะ แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็หญ้ากระจีบมันอะ จักแถวภาคอื่นเขาเรียกอะไรที่มันเม็ดมันแก่แล้วเม็ดแตกออกมาเป็นดำๆ อะนะ ป้ายาเรียกต้นหญ้ากระจีบ แต่ละภาคจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ วันไหนๆ ก็จะพาแต่พี่น้องมาดูบรรยากาศดูข้าว อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ จักจะไปทางไหน จักจะหาอะไร บางทีฝนตกมืดมื้อก็ออกไปไหนไม่ได้เลย ตกตั้งแต่เช้า แต่มันก็ไม่ได้ตกแบบว่าแรงอะนะ มันพอปรอยๆ อะนะ แต่มาเมื่อวานนี่แหละตกแรง พอได้เวลาไปรับนักเรียนปุ๊บก็โอ้โห ทั้งลมทั้งฝน จะถ่ายให้ดูก็ไม่กล้า ฟ้ามันแรงโพด <laughs> ก็เลยเช้านี้ว่า เออ เดินออกไปดูจักหน่อย เผื่อจะได้ซ่อมได้อะไร ก็ต้องรอตากล้องมาอีกทีหนึ่งนั่นแหล้ว ถึงจะได้พากันมาซ่อมอีก ดินฝนตกเมื่อวานดินอาจจะปักลงได้อีกแล้วแหละ ค่อยๆ ทยอยซ่อมไปเนาะพี่น้อง พอแบบว่า พอฝนมันแล้งไปสัก 2-3 วันก็ซ่อมไม่ได้แล้ว ตรงไหนเป็นน้ำมันแช่ไม่ถึงก็ปักไม่ลง ต้องรออีก รออีกประมาณสัก ฝนตกมาอีกทีหนึ่งก็จะได้ซ่อมอีกทีหนึ่ง ก็ค่อยๆ ไปนิดๆ หน่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ป้ายาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า